สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการใช้เครื่องมือ Revolve นะครับ ในการ ปั้นเครื่องปั้นดินเผา ก็มากด New Scene เลยครับ นี่ก็ เข้าสู่หน้า Interface นะครับ วันนี้เราจะมาทำงานด้วย Front View ครับ นี่ครับ Front View Enter ไปนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Curve ครับ นี่ อันนี้คือเครื่องมือ อี พี Curve Tool นะครับ ก็จะมาปั้นหม้อใบนี้ก่อนนะครับ เป็น หม้อทรงเรียวๆครับ แล้วก็วาดตามขอบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยคลิกเรื่อยๆครับ ถ้าไม่สวยก็กด Ctrl Z กลับใหม่ครับ แล้วก็วาดครึ่งหนึ่งของหม้อนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
เราก็จะประมาณ ทีนี้เราก็มาที่ Surface
นี่ออกมาที่ Surface นะครับ นี่คือเครื่องมือ Revolve นะครับ Revolve นะครับ แล้วก็จะมา Select Tool ก่อนนะครับ
เลือก Select Tool ก่อนครับ
แล้วก็มาคลิกที่ Revolve ครับ มาดูมุมที่ Perspective กันนะครับ นี่ครับคือใส่สีนะครับ คือ Rendering นะครับ นี่ครับคลิกไปกลมๆนี่ครับ แล้วก็เลือกสี Color นะครับ นี่ก็ความทึบของสีครับ ก็เลือกสีหม้อแบบสีน้ำตาลไปครับนี่ ได้ครับ หม้อใบแรกของเรา ย้ายมาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่ พื้นที่ตรงนี้เราจะมาปั้นหม้อใบอื่นกันนะครับ นี่ครับ เข้าสู่มุม Perspective ครับ เพื่อย้ายหม้อใหม่ครับ มันบังครับเมื่อกี้ บังบัง Front View ครับ ก็ลบเส้นเดิมออกนะครับ ก็มาที่ Curve เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาเลือกที่ อี พี Curve Tool เหมือนเดิมครับ ปั้นหม้อใบที่สองครับ หม้อใบนี้นะครับ นี่ครับผมคลิกเร็วมากครับ มันไม่สวยก็ Ctrl Z กลับครับ นี่ค่อยๆ เป็นกลมๆแล้วครับ Select Tool ก่อนนะครับ ก็มาเลือกเหมือนเดิมครับ นี่ ลงสีครับ แบบรวดเร็ว คลิกไปนี่ สีน้ำตาลเหมือนเดิม เลือกให้หมดครับ แล้วก็ย้ายหม้อไว้ข้างกันนะครับ ครับ กด W ครับ เพื่อย้าย ครับ โอเคครับ กด R นะครับ หม้อใหญ่เกินไปแล้วก็ขยายให้ ย่อให้เล็กลงนะครับ ไม่ใช่ขยาย ครับปั๊บประมาณนี้ครับ นี่ครับ หม้อเล็กลงแล้วครับ แล้วก็จัดให้เข้าที่ครับ นี่ก็ลบเส้นเดิมออกครับ ก็จะมาปั้นหม้อใบต่อไปครับ นี่ใบนี้ครับ ใบข้างหลังก็คลิกเส้นเหมือนเดิมครับ วาดเส้นครึ่งหนึ่ง กด Select Tool แล้วก็ Surface นะครับ นี่คือเครื่องมือ Revolve ครับ แบบรวดเร็ว ลงสีนะครับ Rendering ครับ นี่ เลือกสีน้ำตาลเหมือนเดิมครับ มานี้ครับ ก็ย้ายไปครับ นี่ครับ ผมจะจัดวางตามรูปนี้เลยครับ เพื่อให้เหมือนต้นฉบับครับ แต่ว่าสีไม่ค่อยเหมือนครับ สีผมเข้มกว่าครับ เพราะว่าปั้นใหม่ครับ อันนี้มันโบราณแล้วครับ ย่อให้เล็กลงเหมือนเดิมครับ จัดวางใหม่ครับ เพื่อให้เหมือนในรูปครับ นี่ประมาณนี้ โอเคเลย มาปั้นหม้อใบต่อไปกันเลยนะครับ เราใช้หน้า Front View ตลอดนะครับ ในการปั้น นี่หม้อใบนี้ครับ ก็เลือก อี พี Curve Tool ไปเลยครับ แล้วก็วาดเส้นมา ด้วยครับแบบนี้ วาดครึ่งหนึ่ง ของหม้อครับ เข้ามาที่ Select Tool เหมือนเดิมครับ Surface แล้วก็ กดคลิก Revolve ลงสีครับ ครับ หม้อยาวๆหน่อยครับ Rendering ครับ ลงสี ด้วยความทึบสีน้ำตาลครับ ทุกใบครับ ปั้นใหม่ ก็จะประมาณนี้ครับ หม้อใหญ่ไปครับ นี่ครับ กด R นะครับ เพื่อขยายลงครับ ต้องให้มันสมดุลนะครับ โอเคครับ นี่ย้ายมา เหมือนในรูป กด Space Bar ครับ เพื่อเลือกหน้า Front View เหมือนเดิมครับ เข้าสู่หม้อใบที่สี่แล้วนะครับ นี่เป็นหม้อใบนี้ครับ ก็เลือก Curve แล้วก็มาที่ อี พี Curve ศูนย์ เพื่อเลือกเส้น แล้วก็วาดเส้นครับ เหมือนเดิมครับ เป็น น่าจะเป็นโอ่งน้อยนะครับ หรือไม่ก็เป็นหม้อปลาแดก ไม่ก็ไหเหล้าครับ นี่มาครับ Rendering เหมือนเดิมครับ เลือกสีครับ ทำขั้นตอนเหมือนเดิมทุกอย่างครับ หม้อใบใหญ่เกินไปครับ โอเคครับ นี่กด R ย่อให้เล็กลงนะครับ รูปเลยครับ โอเคครับ มาเข้าสู่หน้า Front View ครับ กับหม้อใบสุดท้าย หม้อใบที่ห้าครับ เป็นกลมๆนะครับ ก้น นี่น่าเป็นไหเหล้า ประมาณนี้ครับ วาดตามเส้นทุกอย่างครับ ครึ่งหนึ่งของหม้อ ก้นกลมนะครับ หม้อใบนี้ โอเค เลือกเหมือนเดิมครับ Rendering เพื่อลงสีโอเค แล้วก็ย่อให้เล็กลงครับ เหมือนในรูปเลยครับ กด R เพื่อย่อครับ กด W เพื่อย้ายครับ Move ครับนี่ R ครับ ให้มันกลมๆครับ สังเกตว่าหม้อมันจะเอียงนะครับนี่ ผมก็กด E นะครับ เพื่อหมุน โอเคครับ เหมือนในรูปครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ